ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Les TV นะครับ ก็วันนี้ผมจะมารีวิวรถของยูทูบเบอร์ช่องหนึ่งนะฮะ เราไปดูกันดีกว่าว่าช่องนี้ดังแค่ไหนนะฮะ เราไปดูกันดีกว่านะฮะ เอาละฮะเราอยู่กับเจ้า M-Slaz เป็นที่เรียบร้อยนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูของแต่งคร่าวๆกันก่อนนะฮะ เรามาดูกันเลย นี่เป็นพวกชุดบนนะฮะ ก็จะสวยงามตามท้องเรื่อง เดี๋ยวเรามาเจอเจ้าของรถกันดีกว่านะครับ ติ้ง
สวัสดีครับเฮ้ย
เราอยู่กับยูทูบเบอร์นะฮะ ขอทราบชื่อเลยฮะ
เอาละฮะตอนนี้ก็อยู่กับผมนะฮะนนนี่คุงนะครับ แล้วก็อยู่กับเจ้าบักแล้นะฮะซึ่ง เจ้าคันนี้นะฮะต้องบอกก่อนเลยว่า แต่งมาเจ็บอยู่พอสมควรนะฮะก็ประมาณ 7,000 ได้นะครับผม <sighs> จะเริ่มตรงไหนก่อนดี
ก็ เอาล่ะท่านผู้ชมฮะ คืออย่างนี้ที่เขาแต่งเนี่ยไม่ใช่อะไรฮะ คือรถเขาอะประสบอุบัติเหตุมาใช่ไหมฮะ
ใช่ครับผมรถคือโดนตัดหน้ามานะครับ ดูครับสังเกตนะครับ
โดนเขาตัดหน้าดูบาดแผล
อันนี้คือแผลครับ แล้วก็ร่องรอยแผลครับ ช่วงนี้นะ
มีร่องรอยบาดแผลด้วย
ใช่ครับผม
<laughs> ที่เขาแต่งนี้คือ
เพราะว่าจำเป็นนะครับคือ
มันเละ
ใช่
มีรูปตอนล้มไหม
มีครับผมเดี๋ยวเอาขึ้นให้ดูนะฮะ
โอเค เดี๋ยวเราขึ้นให้ดู
มันจะมีอยู่7ภาพนะครับ ก็เดี๋ยวจะเป็นสไลด์ให้นะครับผมประมาณ 7-8 ภาพนะก็ตามนี้นะครับ ก็หลังจากที่ล้มมาหลังจากนั้นก็ไม่ได้ขับรถอีกเลยนะครับ จนเมื่อวานวันที่เท่าไหร่นะวันที่6หรือวันที่7วะ
วันที่7
วันที่7นะครับ วันที่7มีนาคมนะครับ ก็ได้เอารถไปเข้าศูนย์ครับ แล้วก็ไปแต่งเพิ่มนะครับ ไปซ่อมบางส่วนแล้วก็ไปแต่งเพิ่มนะครับ อย่างเช่นนะครับ ตรงนี้นะครับ คือจะสังเกตได้นะครับ ตามที่ภาพขึ้นให้นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ ตัวคลัตช์กับตัวเบรกนะครับ มันก็งอนะครับ แล้วก็เป็นรอยถลอกด้วยนะครับ ก็เลยต้องไปใส่ของแต่งเพิ่ม อันนี้ผมก็จำไม่ได้ว่าเป็นงานอะไรนะฮะ แต่ว่าก็เป็นของแต่งแท้อยู่พอสมควรนะครับ เป็นงานฉีดแท้นะครับ
ปั๊มงานฉีดป่ะ
ใช่ น่าจะประมาณนั้น
อ๋อ
ราคาก็ตกอยู่ที่ประมาณไม่ 2,500 ก็ 2,600 นะครับ ตัวนี้ฮะ
ราคาก็เจ็บอยู่นะ
เจ็บอยู่ครับ แค่อันเดียวนะ 2,500 ถึง 2,600 นะ ตีไปประมาณ 2,600 นะ
มันก็คือเปลี่ยนทั้งชุดบนนี้
ใช่ครับ แล้วก็นี่ครับ ตรงแฮนด์นะครับ แฮนด์ก็เปลี่ยนนะครับ แฮนด์นี่เปลี่ยนเป็นแฮนด์ของ
แฮนด์เปลี่ยน
Z นะฮะ
อ๋อแฮนด์ Z เลยเอาเป็นทรงของรถ
เป็นสีดำ
Z อย่างเงี้ยป่ะ
ใช่ครับผม เป็นสีดำนะครับ
อ๋อ
ก็ราคาอยู่ที่600 บาทนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ ไอ้ตรง
ปลอกแฮนด์ปลอกแฮนด์นะฮะ
ปลอกแฮนด์เขาเรียกว่าปลอกแฮนด์เนาะ จำไม่ได้ว่าของอะไรนะฮะ
มีชื่อปะมีชื่อปะ
อันมัน C CPN หรือ CNP สักอย่างนี่แหละครับ เป็นของแท้นะครับ คู่ละ500นะฮะ ไม่500ก็650อะผมจำไม่ได้ ไม่ 550ก็650
ก็ เรียกอะไรมีราคาพอสมควร
ใช่ครับผม แล้วก็ตัวนี้ครับเป็นกระจกปลายแฮนด์ครับของ Power Racing อันเนี้ยคู่ละ1,500จริง ๆ มันอยู่ที่1,600 1,650แต่เขาลดให้เหลือ1,500ก็เลยได้มา
โอเคฮะ
เป็นสีดำด้วยนะครับ แล้วก็มีไฟฉุกเฉิน ไฟเลี้ยวก็เป็นไฟเลี้ยวเดิมยังไม่ได้แต่งนะฮะแล้วก็ไฟฉุกเฉิน300นะครับ
มีไฟฉุกเฉินด้วยฮะ 300 บาท
เนี่ยสังเกตได้ฮะ เนี่ยไฟฉุกเฉินก็ไปใส่มานะครับ ปกติ M-Slaz จะไม่มีนะฮะไฟฉุกเฉิน
อ่าฮะปกติมันจะไม่มีเนาะ
ต้องไปใส่เพิ่ม
มีไฮไลท์อะไรไหมไฮไลท์
ก็ส่วนใหญ่มีแค่นี้ แล้วก็มีเกียร์โยงที่ยังมาไม่ถึงอีก เกียร์โยงนี่ก็สั่งไป
อันนี้คือสภาพที่พังนะ
2,650 อันนี้คือสภาพที่พังเรียบร้อยแล้วนะครับ
ที่พังเรียบร้อยแล้ว
แต่ว่าก็ยังขับได้อยู่
ก็ยังขับได้อยู่เนาะ
ขับได้อยู่ครับ แต่ว่ามันก็พังเรียบร้อย
สะทุนไปก่อน
คือก็สั่งสีดำมาของอะไรสักอย่างนะครับ เป็นของแท้เหมือนกันผมก็จำชื่อไม่ได้ เหมือนกูเคยจำชื่อรุ่นนะ
<laughs> ไอ้ไฟลิ่งนี่มีแตกบ้างไหม
ก็สั่ง แฟลิ่งก็มีครับ มีตรงนี้ ตรงนี้เป็นรอยถลอกนะครับผม
อ๋อแค่เป็นรอยถลอกเนาะ
ครับผม แล้วก็ตรงนี้เฟรมแตก เนี่ยเห็นไหม
โอ้เรียบร้อยเลยเสียเงิน
ชุดประมาณ 2,700 2,700 ชุดเกียร์โยงของแท้นะครับ ก็ส่วนใหญ่แต่งแค่นี้นะครับ แล้วก็
แพงสุดในรถนี่คืออะไรฮะ
เฮ้ยแพงสุดนะครับ ไม่อยากจะโม้นะครับ ตัวนี้ครับ
อะไรเอ่ย
ไม่ใช่โช้คนะนี่
อ๋อ สติกเกอร์โห
สติกเกอร์ครับ อันละ80สองข้างก็160
เฮ้ยสวยเฮ้ยมันเข้าเลยนะเฮ้ยมันเข้าเลยนะ
มันสวยมากเลยครับ ถ้าเกิดว่าคนมองเผินๆนะนึกว่าจะเป็นของแท้นึกว่าสี
เฮ้ยสวยนะ
Öhlins มันก็เหมือนของแท้อยู่แล้วนะฮะ
เห็นแว็บแรกนี่เฮ้ยเปลี่ยนโช้คกับว่าอย่างเงี้ย
เออ แต่ไม่ใช่นะโช้คเดิมของมันโช้คเดิมมันก็สี
เฮ้ยสวยนะสติกเกอร์
อันนี้อยู่แล้ว
อ๋อใครจะแต่งแบบนี้ก็ได้นะเอาเป็นแนวทางได้
ใช่ครับผมเอาเป็นแนวทางได้ครับ แล้วก็มีขอบล้อครับ นี่สติกเกอร์มาเช็ด
สติกเกอร์ มาเช็ดมาเช็ด
เขาขายเป็นคู่
มาเช็ดล้อมาเช็ดล้ออย่างเงี้ย
มันจะเป็นเซตของมันนะครับ มันจะมีอยู่4อันหน้าหลังหน้า2หลัง2นะครับ ก็ แล้วแต่ร้านครับ บางร้านก็100 150 200วานไปนะฮะ แล้วก็อันนี้กาดหม้อน้ำเบิกศูนย์ของแท้นะฮะ 1,000 บาท
1,000เนาะโอ้
ของแท้เลยนะครับ
ก็เป็นของที่ทุกคนควรจะมีติดรถไว้นะฮะ
จัด ใช่ครับ ไม่ได้เลยนะฮะ ตัวนี้คือกันหม้อน้ำแตกด้วย
ต้องจัดทุกคนอ่ะ
ใช่ มันต้องมีนะ ไม่งั้นก็
มันก็จะเละๆหน่อย
ใช่ครับผมเหมือนของเจ้าของช่องเนี่ยมึงดูสภาพดิเจ้าของช่อง
รู้ผม
จะเละๆหน่อยนะ อย่าง R15 แม่งไม่ได้ซื้อเห็นไหมเห็นไหม
มันก็จะเละๆ
ถ้ามาเทียบกับของผม
อันนี้ยังไม่มีร่องรอยนะ
หันมา เนี่ยแทบจะไม่มีร่องรอยเลยนะ
แทบไม่มีร่องรอย
เนี่ยเห็นไหมแล้วก็ลืมบอกไปน้ำยา
น้ำมันเบรก
น้ำมันเบรก
น้ำยาเบรกได้ไงแน่
ขวดละ60
ใช้ของถูกก็ไม่ค่อยซื้อให้
แล้วก็มีตรงนี้อีกอันนึงเนี่ยอีกชิ้นหนึ่งก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ มันก็คือ
คืออะไรฮะ
ช่องลมนะฮะหรือเรียกว่า ram air ของ
แรมแอร์
M-Slaz นะฮะ
แรมแอร์พร้อมปะ
คู่ละ500
อ๋อไอ้ขาวๆนี่ปะ
ใช่ครับเนี่ยไอเนี่ยปกติมันจะเป็นแบบเดิมๆมันจะเป็นแบบตะแกรงเฉยๆแล้วก็ไปใส่มา
ไอ้ตรงเนี้ย อ๋อ เดินเป็นตะแกรงเนาะ
อันนี้ก็คู่ละ500นะครับข้างละ 250 เป็นของแต่งครับไม่ได้เบิกศูนย์มา
อันนี้เบิกไหนมา อ๋อเบิกละอะไรแต่งเหรอ
ใช่ครับผมถ้าเป็นเบิกศูนย์มาก็มันคู่ละ600-700ขี้เกียจนะใส่อันนี้ใส่ได้ก็ใส่สีมันจะกลมกลืนกับรถนะครับผมไม่ค่อยชอบ สีมันแบบมันตัดกับรถแบบพวกสีทองสีแดงน้ำเงินอะไรเงี้ยผมชอบแบบสีกลมกลืนสีดำเทาเขียวนี้ส่วนใหญ่นะ เดี๋ยวผมจะแอบแต่งนะแอบแต่ง
เดี๋ยวจะแอบแม่แต่ง
แอบแม่แต่งนะ
เดี๋ยวจะแอบแม่แต่ง
แม่อยู่ไหนไม่รู้แต่ผมจะแอบแม่แต่ง
แม่มันไม่รู้
ก็นี่ฮะเดี๋ยวผมจะไปแอบใส่นี่ครับผมไฟ อันนี้มันบอกเลยนะเป็นไฟไอ้หน้ากาก
หน้ากาก
หน้ากากเนี่ย
เออหน้ากาก
หน้ากาก
แล้วก็
Z1000
เดี๋ยวใส่หน้ากากZ1000
Z1000นะครับ ผมไปถามร้านเขามาร้านเขาบอกว่า 1,700 ของแท้นะครับเป็นสีดำนะ
1,700 เดี๋ยวพี่นนนี่จะแอบแต่งนะฮะ
แล้วก็ชิวนะครับเป็นชิวของ Z800 นะฮะ
ชิวซะเป็นร้อยด้วย
ผมไปหาซื้อมาได้900นะครับตอนนี้
900 บาท โอ้ย
สุดยอดนะบอกเลย
ต้องจัดอะต้องจัด
ต้องมีนะฮะต้องมีโอเคครับก็สำหรับคลิปนี้นะฮะลาไปก่อนไว้เจอคลิปหน้าครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ช่องนนนี่คุงแล้วก็ช่อง Dark Angel ด้วยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมติดตาม Facebook Fanpage ผมได้นะครับจะขึ้นไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็มี IG ด้วยนะครับผมก็ไปติดตามได้นะครับนนนี่คุง slash แล้วก็0809นะครับ
โอเคครับฝากช่องไว้แค่นี้ใช่ไหม
แล้วก็ อย่าลืมติดตามช่องอะไรนะเล็กทีวี
เลสทีวี
R15 ด้วยนะครับผมไปติดตามเพจของเขาด้วยนะเขามีเพจด้วยนะครับก็คือพลังควิกชิพเตอร์เอเลียน
ใช่เหรอ คือคลิปเตอร์พลังเอเลี่ยนไม่ใช่เหรอ
นั่นแหละ
โอเคโอเค
เฮียมันชื่อมันสลับกันก็โอเคนะครับสำหรับวันนี้นะครับลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย